คุณเคยถามตัวเองไหมว่า ทำไมชีวิตเราต้องผ่านเรื่องยาก ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เหมือนยังไม่ทันพัก ก็มีบททดสอบใหม่เข้ามาอีก และเคยไหม ที่มองคนอื่นแล้วสงสัยว่า ทำไมเขาตัดสินใจต่างจากเรา ทั้งที่เจอสถานการณ์คล้ายกัน คำตอบก็คือ มันอยู่ที่การเรียนรู้ของจิตวิญญาณที่แตกต่างกันค่ะ จิตวิญญาณของแต่ละคนผ่านบททดสอบมาไม่เท่ากัน เมื่อจิตวิญญาณนั้นผ่านบททดสอบมามากมาย การที่เขาจะเจอบททดสอบเดิมๆอีก แล้วผ่านไปได้อย่างง่ายๆ ก็เป็นเรื่องปกติ และเพื่อให้คุณเข้าใจมากขึ้น ฉันขออนุญาตเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องนะคะ
นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า ดาวน้อยกับกระเป๋าแห่งบทเรียน กาลครั้งหนึ่ง ณ ดินแดนแห่งแสงอ่อนและเสียงหัวเราะของจักรวาล มีดาวน้อยดวงหนึ่ง เธอกำลังจะเดินทางลงไปสู่โลกมนุษย์เป็นครั้งแรก ก่อนเดินทาง ผู้ดูแลแห่งแสงยื่นกระเป๋าใบเล็กๆใบหนึ่งให้เธอ มันเป็นกระเป๋าสีทอง มีประกายระยิบระยับ เหมือนใส่ความลับบางอย่างไว้ข้างใน ในกระเป๋านี้มีบทเรียนที่เจ้าต้องเรียนรู้บนโลกมนุษย์ ผู้ดูแลพูดเบาๆ แต่เจ้ายังไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร จนกว่าเจ้าจะเปิดใจ ทีละบท ทีละบท ด้วยตัวเอง ดาวน้อยพยักหน้าเบาๆ เธอยิ้มแล้วบอกว่า หนูพร้อมค่ะ หนูอยากรู้จักความรัก ความกลัว และความกล้าหาญด้วยตัวเอง แล้วเธอก็ตกลงมา กลายเป็นทารกน้อยในโลกมนุษย์ พร้อมกับกระเป๋าแห่งบทเรียนที่ห้อยคออยู่ในพลังงานของเธอเงียบๆ เวลาผ่านไป ดาวน้อยเติบโตขึ้น เธอกลายเป็นหญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เธอมักจะรู้สึกว่า บางสิ่งกำลังรอให้เธอเข้าใจ เธอไม่เคยเห็นกระเป๋าใบนั้น แต่หัวใจเธอรู้ว่ามันมีอยู่ วันหนึ่ง เธอโดนเพื่อนล้อ เธอเจ็บใจมาก น้ำตาคลอ แต่เธอคิดว่า ชีวิตมันไม่ยุติธรรมเลย และคืนนั้น ขณะที่เธอกำลังจะหลับ เธอฝันเห็นกระเป๋าสีทอง และบทเรียนใบแรกลอยออกมาจากกระเป๋านั้น เขียนไว้ว่า ความไม่ยุติธรรมบางครั้งกำลังสอนให้เจ้ากล้า และให้ยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง เธอลืมตาขึ้นพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ รู้สึกว่าเจ็บก็จริง แต่เข้าใจมากขึ้นนิดนึงแล้ว จากวันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เธอเจอชีวิตเรื่องยากๆ เธอเริ่มสงสัยน้อยลงว่า ทำไมต้องเจอแบบนี้ แล้วเริ่มถามว่า บทเรียนนี้อยากสอนอะไรฉันนะ บางวันกระเป๋าเปิดออกพร้อมกับบทเรียนว่า การถูกปฏิเสธ อาจกำลังพาเจ้าไปหาสิ่งที่เหมาะสมกว่าสำหรับหัวใจ และในบางวัน กระเป๋าก็เปิดออก แล้วบอกบทเรียนว่า ความกลัวคือครูที่สวมหน้ากากน่าเกลียด แต่ข้างในคือเพื่อนที่อยากให้เจ้าเติบโต หรือบางวัน กระเป๋าก็เปิดออก แล้วก็บอกว่า การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเจ้าผิด แต่แปลว่าเจ้ากล้าวางความเจ็บลงได้แล้ว เธอเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากดาวน้อยในจักรวาล กลายเป็นแสงเล็กๆบนโลกมนุษย์ เธอไม่ได้มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่หัวใจของเธอเต็มไปด้วยประกายของความเข้าใจ และวันหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงจากจักรวาลกระซิบว่า ขอบคุณที่เจ้ากล้าเปิดกระเป๋า แม้ในวันที่มันหนักที่สุด แล้วคุณล่ะคะ ตอนนี้บทเรียนใบไหนกำลังเปิดในกระเป๋าของคุณอยู่ บางเรื่องที่คุณเจออยู่อาจไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือของขวัญที่ถูกห่อเอาไว้ด้วยความไม่เข้าใจก็ได้
และหากวันนี้คุณกำลังเจอบททดสอบ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินว่ามันแย่เกินไป เพราะอาจเป็นจุดที่คุณใกล้ตื่นรู้ที่สุดในชาตินี้ก็ได้ และขอให้คุณจำไว้ว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพื่อลงโทษ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้คุณกลับมาเป็นแสงที่คุณเคยเป็นอีกครั้งหนึ่ง จิตวิญญาณทุกดวงเดินทางมาพร้อมแผนการเรียนรู้ของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร เราอาจเกิดมาในบ้านเดียวกัน โตในเมืองเดียวกัน แต่จิตวิญญาณของเรามีประสบการณ์ต่างกัน บางดวงเรียนมาแล้วบางเรื่อง บางดวงยังต้องเรียนซ้ำ บางดวงเลือกที่จะเผชิญ บางดวงยังเรียนรู้ผ่านการหนี บททดสอบคือบทเรียนแห่งการเติบโต จิตวิญญาณไม่ได้กลัวความยาก แต่มันแค่อยากเข้าใจ เมื่อคุณไม่เข้าใจในชาติหนึ่ง จิตวิญญาณจะพาเรื่องเดิมมาให้คุณเจออีกในรูปแบบที่ต่างกัน จนกว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยความเข้าใจ การเปลี่ยนชาติไม่ได้เปลี่ยนบทเรียน มันเปลี่ยนแค่ฉาก และเปลี่ยนบททดสอบใหม่ ให้คุณเรียนรู้ได้ในอีกรูปแบบหนึ่ง ตัวอย่างเช่น คนสองคนเจอพ่อแม่ที่ดุดันเหมือนกัน คนหนึ่งกลับรู้สึกเจ็บ โกรธ และไม่ให้อภัย อีกคนกลับเข้าใจว่า นี่คือสิ่งที่พาฉันมาหาตัวเอง แล้วเลือกให้อภัย สิ่งที่ต่างกันไม่ใช่พ่อแม่ แต่คือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่ผ่านมาของแต่ละคน และเราจะผ่านบททดสอบนี้ไปได้ยังไง ผ่านไม่ได้ด้วยการหนีหรือโทษโชคชะตา แต่ผ่านได้ด้วย หนึ่ง การรู้ตัวว่านี่คือบทเรียนไม่ใช่คำสาป ให้คุณตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้อยากจะสอนอะไรฉัน หรือฉันจะรักตัวเองยังไงในสถานการณ์นี้ สอง การเลือกใหม่ด้วยพลังใจไม่ใช่ความกลัว คุณอาจจะถามตัวเองว่า ถ้าฉันไม่กลัวเลย ฉันจะเลือกอะไร แล้วค่อยๆกลับมาเลือกแบบนั้นแม้เพียงนิดเดียว สาม การมองตนเองในอดีตด้วยความเข้าใจ การให้อภัยตัวเองในชาติปัจจุบัน บางครั้งเท่ากับการปลดล็อกกรรมในอดีตชาติ เปรียบเทียบง่ายๆ ชีวิตเหมือนเกมที่มีด่าน ด่านยากที่สุด มักใกล้ของขวัญที่สุดเสมอ ถ้าคุณถอดใจตรงนั้น คุณจะวนกลับมาซ้ำอีก แต่ถ้าคุณพยายามอีกนิด เข้าใจอีกหน่อย คุณจะเปลี่ยนผ่านและไม่ต้องย้อนกลับมาเจอมันอีก บททดสอบไม่ได้มีไว้ลงโทษ แต่มีไว้เพื่อให้คุณตื่นขึ้น และเมื่อคุณผ่านมันได้ คุณจะไม่ใช่คนเดิม คุณจะเป็นคนที่เบากว่า มั่นคงกว่า และรักตัวเองได้มากกว่าเดิม จงเชื่อเถอะค่ะ ว่าทุกสิ่งที่คุณเจอในตอนนี้ ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำลายคุณ แต่มันมาเพื่อให้คุณกลายเป็นคนใหม่ที่คุณรอคอยมานาน และอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้จิตวิญญาณของคุณได้เรียนรู้เร็วขึ้น นั่นก็คือการรับพลัง การรับพลังงานความถี่สูงที่จะเข้าไปปรับปรุง ไปปรับความถี่ของคุณในรูปแบบต่างๆ จะทำให้คุณเกิดประสบการณ์ใหม่ๆในจิตวิญญาณอย่างรวดเร็ว และจะทำให้ความจำของคุณ จิตวิญญาณจำรู้ของคุณ ตื่นขึ้นมาได้อย่างเร็วขึ้น เพราะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะตื่นรู้ได้แล้ว แต่การรับพลังงานต้องประกอบด้วยความเข้าใจ และต้องประกอบด้วยความยอมรับ และต้องประกอบด้วยความเรียนรู้ คุณจึงจะสามารถอยู่ในสภาวะนั้นได้ตลอดไป ถึงเวลาต้องตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าวันนี้คุณพร้อมหรือยัง ที่จะพาตัวเองกลับบ้าน คุณอาจจะอยู่ที่นี่มานานเกินไปแล้ว หรือคุณอาจจะเป็นคนที่เพิ่งมา ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ฉันหวังว่าคลิปนี้จะทำให้คุณได้เปิดมุมมองใหม่ๆ และสามารถเข้าใจตนเองได้มากขึ้น แค่นั้นฉันก็มีความสุขแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ